สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือรายการ RockerGameTV วันนี้ดูเกม Fuck Father ถุยไม่ใช่ Mad Father นะครับ ไม่เคยเล่นอ่ะอยากลองลองของ New Game <laughs> ชิวๆฮะณบ้านร้างแห่งหนึ่ง ได้ข่าวว่า มีนายบิวร็อกเกอร์สตาร์ แห่ง RockerGameTV ได้มาลองของที่นี่ ทุยพอเลย ฆ่าแม่งเฮีย โนทุนเยอรมนีเฮียมันว่า นัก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  ผ้า นักนัก ผ้าอยู่ในนี้ไหมเฮ้ยจ้ะ ผ้า ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะนี่มันกี่โมงกี่ยามเนี่ยฉันบอกให้เธอฉันบอกไม่ให้เธอลงมาข้างล่างไง ไอ้ยะ ไอ้ยะ โทษขอโทษพ่อ แต่ หนูกลัว นอนไม่ค่อยหลับ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะชะชะเฮ้ย ไม่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน แม่ แม่เธอ ยังไม่อยู่ไกลจากเราเลยเขาอยู่เคียงข้างเธอ เธอ แม่เธอมองแม่แม่งแม่ แม่เธอมองเธออยู่จากไกลอ่ะไอ้ยะ โอเค นะขอร้องละ ไปนอน ได้พ่อ เด็กดี เอ๊ะพ่อพรุ่งนี้ อ๋อหรือวันนี้วัน พรุ่งนี้วันครบรอบวันตายของแม่ งั้นพวกเราไปไปเยี่ยมแม่กันเนาะ ค่ะแม่ ตอนนี้ล่ะไปนอนเด้อมึงอ่ะ เออ โอเคไป หยุดก่อนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไม่ อ้าช่วยด้วยช่วยด้วย นอน ฉันรู้ความลับของพ่อ พ่อฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขารักฉันอยู่ในจากไกลๆเขาชอบล็อกประตูในห้องใต้ดินเป็นห้องแลบของเขา เฮียแล้วสัตว์และมนุษย์ทุกคนต่างกลัว ตอนนี้ฉันอายุสิบเอ็ดแล้ว ฉันรู้ว่าพ่อฉันกำลังทำอะไรอยู่ แต่เฮียแล้วเมื่อ เพราะฉันกับพ่อ ถึงมาไม่มีเฮียอะไร ตอนนี้ยังไม่ใช่แค่ความลับฉันรู้ เมื่อแม่ฉันเฮียอะไรไม่รู้ช่างแม่งไอ้เฮีย เฮ้ย เฮียไม่รู้ช่างพ่อ ขี้เกียจขี้เกียจแปลแล้วเดี๋ยวคลิปยาว ปุ้ง บ้า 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 เนี่ยตื่นมาเลย อืมเดี๋ยวมันกลางดึกเนี่ย เอ๊ะ วันนี้เป็นวันที่พาแม่ไปสู่สวรรค์ แม่ คิดถึงจุงเบยแม่ ฉันนอนไม่หลับเลยฉันมัวแต่คิดเรื่องแม่ นี่ลูกแม่นี่ แม่ โอ้จะตกใจ เออ อะไรวะ รักพ่อหนูรักพ่อแต่ จิตกามี เหี้ยอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง แทน เฮ้ย อะไรวะ แล้วตรงมา เอามาดิ เอ้ย นี่มันอะไรอ่ะเพชร เหี้ยอะไรไม่รู้ ฮ่า เต็มไปด้วยเสื้อผ้า เต็มไปด้วยความลับ เต็มไปด้วยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้นะฮะ เต็มอันนี้เรื่องเหี้ย Horse Trader Darkness เรื่องความลับความมืด อืมอะไร เขาจะโกรธฉันมากถ้าเขาออกไปข้างนอกอีกครั้ง เอาไงอ่ะ อืมอืมเหี้ยอะไร อืมเหี้ยนะ อืม ฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยอะ สโนว์บอลตอนนี้กำลังหลับ กำลังหลับ นี่ตุ๊กตา ตุ๊กตาจำลอง โดยตุ๊กตานี้ได้มาจากพ่อมันเก่าแล้วล่ะ อ่านี่ของขวัญไอ้ยะ เย้ดีตุ๊กตา ขอบคุณค่ะพ่อ นี่ตุ๊กตาที่น่ารักมากเบย เขียนอะไรมา อะไรของมึงเนี่ย แค่เนี้ย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยอะไร อืมมีคนต้องนอนเตียงนะคนไปนอน เออนอนกลางดึก Good night เบย งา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 ลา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  ลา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  เหี้ย นี่เธอร้องได้เยี่ยมมากนะไอ้ยะ นา นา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  พ่อ ดูทางนี้ดิ Give me moment เหี้ยอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะ อืมเสร็จแล้ว นี่อายะ อะไรอ่ะ อ้าวนี่ดอกไม้ ลูกกูด หัวหวนมาก เนื้อหัวสูตรนี่ชุดนี่มันดีมากเลยเย้ เย้ครับนี่ครับนะพ่อ กับกับพ่อ ขอโทษนะ ฉันไม่ ฉันไม่อยากเล่นไปไกลๆกับเธอเลยพ่อ โอเคค่ะโอเค I'm glad here แล้วเนาะอ้าวคุณแม่มาแล้ว โอ้ เธอกำลังสองคนกำลังเล่นกันอยู่เนี่ย แม่ ดูพ่อดิพ่อทำดอกไม้หนูอ่ะ โอ้อลังการจริงสวยจุงเบย เดี๋ยวมันดีมันดีตัดเข้ามานะไอ้ยะ ไปเล่นกับเขาเถอะ เล่นกับเขาทุกวันดิ เย้ ได้ค่ะ พวกเรา พวกเราคนทำเกมพ่อใช่เลยมึงแปลมั่ว กูเริ่มมั่ว แม่อืมขอโทษนะ เจอกันฟิต อ่ะแฮะ เจ้า เออไม่ไหว เครียดเลย กูขี้เกียจแปลแล้วฆ่าแม่งไง ผมไม่ไหวแล้ว แปล ก่อนกูจะแปลได้ โอ้ happy ending เหี้ยอะไรมึง มาเหลีย ตื่นมา เนอะ ตุย ตุง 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 ฮะอะไรอะ เริ่มกลัวนะพ่อ บางสิ่งเกิดอะไรขึ้นเธอดูดูพ่อกัน อืม รู้สึกแย่มากเลย อืม อะไรอะเสียงอะไรน้ำเสียงอะไร อะ อะไร อ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพ่อตาย อะไรอ่ะ นั่นใครอ่ะมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไปไป ใครวะ เธอเป็นใครอ่ะ ทางนี้ ใคร อยู่กับฉัน ฉันบอกมาทางนี้ ไม่ ไม่อ้า กูตกใจอีอ่ะ ใครวะ ใครอ่ะ กูแปลไม่ได้หาที่แม่งพูดแบบ เธอเป็นใคร เป็นใคร กูเป็นเซลแมน มาขายแชมป์ว่าวให้กูไงไม่ซื้อ เซลแมน อืมเฮ้ย มึงเอเจนต์สี่สิบเจ็ดมามัน มัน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 หลุดในเกมนี้ได้ไงวะมันหลุดมาในเกมนี้ไง จะบอก เออคุณผู้หญิงเนี่ยแล้วละบะโอ้ กูแบบเป็นเรื่องเลยเฮ้ย แม่ง เหี้ยแล้วไอสัตว์ แม่งแปลเป็นเรื่อง ไอเอเจนต์สิบเอ็ดลอกมือเลย แม่งช่างพ่อมันสัตว์ เออไอสัตว์เนี่ย ไม่ไม่ เอ้ยแม่งเขียแปรไอสัตว์เอ้ย แปะ เหี้ยอะไรวะ อืมมันอยู่ข้ออะไรวะ มีทู มาย้อนรอยความทรงจำหาพี่มึงตอนนี้เหรอ กูกำลังกลัวเฮ้ยน้ำแจ็คพูดแจ็คพูด กูไม่เลือกเหี้ยเลย อะไรก็ไม่รู้ ไอ้ยะ ไอ้ยะเหี้ยเราแปลไม่เรื่องภาษาผู้ใหญ่ ภาษาเด็กเวลาพูดมันง่ายเลย เนี่ยโคตร basic อะ กูแปลได้แค่ basic เฮ้ย อีหยังวะ เดี๋ยวต้องมาช่วยเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอีกาเนี่ย save อ่าแล้ว save เนี่ยฮะ เด้ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะ แม่งล็อก รอพอดอืม มองแถว เหี้ย เฮ้ยก้าวดิ แม่งหลอนจริงไหมฟาเธอร์ เกมเหี้ยอะไรวะ อีสัตว์ แม่ง โห ใครอะ ตกใจ อีห่า พ่อมตาย เอ้า เฮ้ย มามาเอามามามาสโนว์บอลลูกแม่ ลูกพ่อมาเนี่ย เฮ้ยน่ารักจุงเลย ไงต่อวะสโนว์บอลสโนว์บอลสโนว์บอลอยู่นายอยู่ไหน Scooby-Doo where are you ถุยไม่ใช่ ขาเธอเจ็บอยู่นะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกเฮ้ย มาสโนว์บอลสโนว์บอลเนี่ย บอก เธอหายไปไหนมาเนี่ยอืม กูแปลมันเลย เอ๊ะ ผ้า กูแปลไม่รู้เรื่อง แม่งตื่นน้ำลายหายเลย เยเด้ เยเด้โคลามาร์ ได้สโนว์บอย แล้วกูไปไหน อย่าบอกนั่นเจออีผีนั่นน่ะ เยเด้ เด็กทีพี โอ้ยเหี้ยไม่รู้ แม่งเอ้ย แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก่อนครับบานแจ้ขอ save ก่อน อืม อืมสามรอบ แล้วก่อนครับ see you later dude.